มึงตัดสินใจเรื่องนั้นไม่ได้หรอ
นี่ หมอแหลมพยากรณ์ประทับร่างมาครับ
แล้วแม่นไหมล่ะครับ
คุณคงเคยได้ยินเรื่องของผมกับเพื่อนผมมาบ้าง
แหลม กูขออีกอย่างหนึ่ง อย่าพูดถึงคุณไทม์
ใครวะคุณไทม์
ก็แต่ก่อนบริษัทเราอ่ะเคยมีเจ้านายสองคน คนหนึ่งก็บอส ส่วนอีกคนอ่ะคุณไทม์เพื่อนสนิทบอสเขาอ่ะ
ผมเป็นคนทำให้เขาออกไปแหละ ผมก็ เป็นคนที่นิสัยไม่ดีคนหนึ่ง
เฮ้ย ผมไม่ได้พูดนะ
ผมไม่มีเพื่อน เข้าสังคมก็ไม่เก่ง และยังเป็นอย่างที่คุณเข้าใจอีก
นี่บอส ไอ้สองข้อแรกอะ ผมไม่ติดนะ แต่ไอ้ข้อหลังอะ แล้ว มันทำไมวะบอส มันไม่ใช่ความผิด หรือไม่ใช่จุดด้อยในชีวิตเลยนะเว้ยบอส ผมมาเคยพูดแล้วนะ แต่ผมก็จะพูดอีก ผมไม่รู้ว่าบอสเคยเจอคนแบบไหนมาบ้างอะ แต่ผมอยากให้บอสรู้ไว้นะ ว่าอย่างน้อยบอสก็มีผม ไอ้พี่แจ็ค ไอ้พี่ที ไอ้โซ่ ไอ้ตับอะ ที่ไม่เคยรังเกียจบอส หรือมองบอสเป็นตัวประหลาดเลยนะเว้ย ทำหน้าเหมือนไม่เชื่องั้นแหละ ทำไมอ่ะ วันนั้นกอดยังไม่พอหรือว่า ต้องให้มากกว่ากอดอ่ะ
มากกอด หมายถึงจูบเหรอครับ
นี่บอส บอสอย่าท้าผมนะ เพราะผมไม่กลัวบอสหรอก
แต่คุณรู้ป่ะ ว่าหน้าคุณตอนนี้ มันท้าทายผมมากเลยนะ
บอกบอสแล้วไง ว่าผมอ่ะ เป็นพวกชอบเอาชนะ
ผมให้โอกาสคุณยอมแพ้นะ
ผมบอกบอสแล้วไง บอสอะ ควบคุมผมไม่ได้หรอก
ฉันคงจะโชคดี กว่าใคร